สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ไม่ทำให้ผิดหวัง ลูกค้าโชว์กล่องตักพิมรี่พาย กล่องแรกได้ ไอโฟน อีกกล่องได้ทอง เจอดราม่าแบบรัวๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พาย โดยก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นจัดโปรโมชั่น ตักใจดี ซึ่งเป็นเกมกาชาดสุ่มของทุกอย่างในราคา ห้าร้อย บาท แต่ปรากฏว่ามีลูกค้าได้แผ่นทองคำ เมื่อนำไปขายพบว่าขายไม่ได้ เพราะน้ำหนักทองน้อยเกินไป รวมถึงดราม่าสั่งของมาคนละกล่อง เมื่อเปิดพร้อมๆกัน หวังจะแลกของที่อยากได้ ปรากฏว่าได้สินค้าเหมือนกันเป๊ะ ล่าสุดในอีกมุมบรรดาลูกค้าที่ซื้อกล่องตักจากพิมรี่พาย มีบางคนได้โชคแบบไม่คาดฝันเช่นกัน เมื่อได้รับรางวัลทั้งมือถือ ไอโฟน และทอง โดยระบุว่ารอนานหน่อย แต่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย กล่องแรกได้ทอง กล่องสอง ไอโฟน แฮชแท็ก ตักหนึ่ง แฮชแท็ก พิมรี่พายขายทุกอย่าง แฮชแท็ก กล่องสุ่มพิมรี่พาย แฮชแท็ก ไอโฟน สิบสาม Pro Max แฮชแท็ก ทอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ